จัดแถว เตรียมความพร้อม1 2 3 4 5ทั้งหมด จัดแถว เตรียมความพร้อม1 2 3 4 5ทั้งหมด จัดแถว เตรียมความพร้อม1 2 3 4 5นิ่ง เตรียมตัวเคารพธงชาติ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ชาวไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเรือนทุกยามเป็นชาติประเทศ ห้ามลบประเทศชาติไทยทวีมิชัยชโย นักเรียนเป็นตัวสมมติไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธภวาพุทธังภวันตังภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบกล่าวคำแผ่เมตตาพร้อมนะคะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดกล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมนะคะขอ 1ข้าพเจ้าต้องเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ครูอาจารย์ข้อ 2ข้าพเจ้าต้องมีวินัยข้อ 3ข้าพเจ้าต้องทำตัวเสมอทั้งหมดตรง วันนี้นะคะที่จะให้น้องๆพูดคำว่าบิงกาลาบานะคะเป็นคำทักทายของประเทศพม่านะคะ ขอน้องพูดพร้อมกันเลยนะคะบิงกาลาบาค่ะ ขอน้องป.1 มาทางที่ป.2 นะคะ ทำความเคารพ ขอน้องป.2 ทางที่ป.3 นะคะ ทำความเคารพ ขอน้องป.3 ทางที่ป.4 นะคะ ทำความเคารพ ขอน้องป.4 ทางที่ป.5 นะคะ ทำความเคารพ ขอน้องป.5 ทางที่ป.6 นะคะ ทำความเคารพ
มิงกาลาบาพี่ป.6
ขอน้องป.6 กับทางที่ม.1 นะคะ ทำความเคารพ ขอน้องม.1 มาทางที่ม.2 นะคะ ทำความเคารพ